เวลาไปอยู่นี่เวลาอยู่นี่ ได้ได้
น้อยใจใหญ่เจ้า ลืมรักตัดเรา แถมเมาไปโยนเผาไฟ แสบสวงแม่เอ้ยหลอกลวงมาลวงดวงใจสัญญาไม่มีสายใยเชื่อนใจผู้ชายนายนี้ ได้ดีนี่นะ เหมือนมา ห่างตา แววมาได้แฟนมั่งมี เหตุการณ์บังคับกดดันให้ถอยเกียร์สี่เฝ้าคอยประคองสองปีที่ยังไม่มีความหมาย
ดูควันดูควัน ดูควัน